ว่า จากนิคมจากเขากะลา ใช่ไหม แล้วก็น้ำระบายไม่ทัน ใช่ไหมแล้วก็หลากลงมาพระนอน ถูกไหม เราก็ต้องมาแก้ปัญหาที่นิคม ทีนี้แก้ไม่ใช่ไปแก้พระนอนอย่างเดียวมันก็ต้องแก้ของในส่วนของ เขาทองด้วยนะ
หลังเด็ก ที่นายจะไปดูเนี่ย แต่หนูไม่ได้เฉลี่ยตั้งแต่หมู่3หลังปีนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันมาจากเขาหมูหยีล่องมาสะพานดำมา กกะโล จะเป็นคลองสมัยแรกแรกตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่หนูอะ
มันมาเป็นแขนงของใครแขนงของไอ้โน่นเหมือนกัน
อ่า ใช่ใช่
เป็นแขนงของไอ้โน่น
จ้ะ อันนี้มันตันแค่ตรงกกมะขามนี่นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วอันนู้นน่ะมันมาเชื่อมมาตั้งแต่เขามุ
กันระหว่างเขาองเขาทองกับเขาเขากะลามันจะมาร่วมกันแล้วนี่น้ำก็จะมาวนอยู่ตรงหัวนาหนูเนี่ยไม่ไปไหนแล้ว ใช่ อยากได้ฝาย
ก็นี่ไงก็เนี่ยมันต้องชะลอน้ำ
เพราะว่าฝั่งเมืองนะเขาปิดเมืองปุ๊บเนี่ยฝั่งเมืองปิดเนี่ยทางคุ้งหลังเนี่ยข้ามไปไม่ได้ทางนี้ก็จะทำกินไม่ได้แล้วก็จะมาเข้าบ้าน
ต้องชะลอน้ำเป็นทอดๆลงมาสายลำโพงเยอะไหม
ใช่
ตอนนี้ เยอะแล้วห้วยถั่วที่ไปพนมเศษนะครับผิด เมื่อวานผมไปก็ไปลอกกัน แต่ปรากฏว่าอะไรมันไปสะดุดทับจิตพนมเศษเดี๋ยวก็ต้องไล่ลอกมันต้องรีบเอาน้ำเก่าลงไป
หน่อยอ่ะนี่พอมันล้นปุ๊บมันก็ล้นเข้าบ้านเพราะที่บ้านมันเป็นที่ต่ำ
มันคิดร่วมกัน คิดไปจนถึงป่าสักอ่ะ
อืม
ตอนนี้ผมดูตามดูป่า
ที่นา
ไม่ทักจำไม่ได้เนี่ยไม่ได้
สักอย่างเดียวเลย
เนี่ยมันไม่
มองโทษที
แล้วก็น้ำใต้เขื่อน
บอกก็เลยไม่ได้เลย
เห็นไอ้นี่ไงจำ
เหนือเขื่อนเนี่ยเรา
ตรง
มันได้
ไม่กังวลเพราะว่ามันยังรับน้ำได้อยู่
นี้ก็ไม่ได้ติดต่ออาจารย์
อืม
พรอันนี้ก็ไม่ได้ไปเหมือนกันเพราะว่า
ไม่ว่าจะเป็นภูมิพลไม่ว่าจะเป็นสิริกิติ์ แต่น้ำใต้เขื่อนเนี่ยเราตามที่สุโขทัย
96 แล้วแม่ทั้งเบาหวานความดันไตวายอัลไซเมอร์
อืม
แล้วนาจะไปเกี่ยวโน่นพฤศจิกา
แต่ถ้าว่าหมู่บ้านเนี่ยครับ
นะ ก็นี่ไง15ลูกเนี่ยมันถ้าเราไม่รีบคือน้ำเก่าถ้าเราไม่รีบเอาลงเนี่ยมันมาอีก15ลูกเนี่ยเอาก็ตาย
ในหมู่บ้านเนี่ยครับท่านคือว่าที่ว่ามันปัญ
ลูกเนี่ยยังไงก็เอาไม่อยู่ตอนนี้น้ำเพชรบูรณ์มาเยอะ
ตรงประตู หนองข้อไงทำให้เป็นประตูใหญ่ให้ได้ตรงนั้นจุดสำคัญเลย
ทีหลัง
ครับไปดู
เอาเฉพาะหน้า
ครับ
ตอนเนี้ยเขื่อนเจ้าพระยาเขาเปิด
ผมเข้าใจครับ
ไปให้รักษาการนายกเขาเปิดให้นะเนี่ย
ดูเก่าดีกว่า
เปิดเป็นกรณีพิเศษ